มาข้างหน้านี่
เออ โอ้ยไปเตอไปแล้ว
ทางไหนได้ว่ายมา
มึกโอ้ยมึกมันเหลือเธอ
มุกย่อย โอ้บนเลอะเทอะ
โอ้ยน้าตองโดนอีกแล้ว เบรกไล่เป็นน้ำเลย
ตัวนี้ใหญ่
เบตเตอร์มีเบตเตอร์มีไม่ต้องแคบ
มันเปล่าแล้ว มาข้างหน้านี่
เออ เบตเตอร์มีไม่ต้องแคบ โอ้ย ไปแล้ว น้าตองโดนอีกแล้ว เอ้าเบตเตอร์ไปไหนวะ
ข้างบนดู
ต้องปาวางไปแล้ว
นัว
มึงกันนะ
ทางไหนได้ว่ายมา
มึกโอ้ยมึกมันเหลือเธอ
มุกย่อย โอ้บนเลอะเทอะ ไล่เลยไล่เลย
ให้มันไล่ไปให้มันไล่ไป เตเตอร์มีไหมเพื่อ
ไหลแล้วอุ้ย
ระวังไปหินนะ
นั่นเลย
ไม่มีเดี๋ยวหินตรงนั้นตรง นอกจากก่อนนู้นก่อนเดียว
ไม่หยุดเลยนะ
เอาแต่สักสิบโลแล้วต้องคนแล้วก็ก็ ไอ้นู้นมันก้าวรอบพอดี
มันไม่หยุดเลยเหรอ มันไปหายินเลยอ่ะ
ฮะ
ไปหายินเลย
ไปไหนแล้วมึง
ไม่รู้มันได้เลยเหรอ
อัดมานะ
มันไม่หัดไปได้
ไปแล้วไปแล้วมึก
น่าจะเรียบร้อยเลย
เออขาด
อ๋อ
ทอดจะโหเม็ด
ใหญ่ ใหญ่นัด
ใหญ่เกินเอาไม่รอด
ใหญ่นัดตัวนี้
ใหญ่เกินเอาไม่รอด กาวินนะ
มัน โอ้ตัวนี้
ใหญ่นัดตัวนี้
คิดขึ้นแล้ว สี่สามมองไม่อยู่
เออถ้ากินกันตกมึกกูมันต้องทืบนะ
แล้วทีนี้ร่ามไปเกือบสองร้อยเมตรนะ ร่ามรอยใช่ร่ามรอยอ่ะ ขนาดว่าปิดเบ๊ะแบบดึงไม่ออกนะ
เรียบร้อย
เออไปตรงนี้
เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย อดแดกนะครับอดแดก
รอตอนแป๊บอ่ะ
เดี๋ยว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 ก้มก่อน อดแดกนะครับอดแดก ตายกระหมดสปูน
ใหญ่เกิน